ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ สวัสดีนักเรียนห้อง สามทับหนึ่ง สามทับสอง แล้วก็ สามทับสิบ ด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่องกระจกกับเลนส์นะคะ เนื่องด้วยว่ามีเพื่อนบางคนเนี่ยเขามาขอให้ครูเนี่ยติวเรื่องกระจกกับเลนส์ให้ แต่ว่าครูคิดว่างั้นครูก็อัดคลิปสอนไปเลยเนาะ เพื่อจะได้ อ่าแชร์สำหรับคนอื่นด้วยที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ทีนี้นักเรียนฟังครูนิดนึงนะว่าเรื่องกระจกกับเลนส์เนี่ยครูออกข้อสอบหลายข้อ ครูออกข้อสอบหลายข้อ แต่ แต่ใน part ที่เป็นอันเนี้ยนะคะ ใน part ที่เป็นการวาดรังสีเพื่อหาภาพจากวัตถุเนี่ยครูออกแค่ข้อเดียว เรื่องที่เป็นอย่างเงี้ย เรื่องการวาดเส้นรังสีอะไรเงี้ยครูออกแค่ข้อเดียว แล้วก็ไม่ใช่ข้อเขียน แล้วก็ไม่ใช่ข้อเขียนนะคะ ครูออกแบบนี้ข้อเดียว ซึ่งครูออกเป็นข้อ choice แล้วข้อ choice นั้นเนี่ยครูไม่ได้ให้เราวาดเส้นรังสีเพื่อหาภาพเลย ไม่ใช่ สิ่งที่ครูถามคือครูถามว่า ภาพที่เกิดขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นแบบเนี้ยเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน แล้วหัวตั้งหรือหัวกลับเนี่ย อันเนี้ยภาพจริงหรือภาพเสมือน อันนี้ภาพจริงหรือภาพเสมือน อ่ะ อันนี้คือครูถามแบบนี้ นี่ครูครูไกด์ให้เลยนะ เพราะว่าครูไม่อยากให้เราไปจำเส้นรังสีนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวครูขอกลับไปดูหน้านี้นะ อ่ะกำลัง record อยู่ กลัว กลัวว่าตัวเองจะพูดแล้วลืม record นะคะ อ่ะ ทีนี้ขอทบทวนนิดนึง เอามาเรื่องกระจกก่อน เรื่องกระจกก่อนนะ กระจกนะ อ่ะ นี่คือกระจกใช่ไหม เวลาที่เราส่องกระจกเนี่ยก็เห็นหน้าเรา ครูหันกระจกไปยัง อ่า หน้าจอคอม ก็เห็นหน้าจอคอม ก็คือปกติอยู่แล้วนะคะ การที่เราเห็นตัวเราเนี่ยสะท้อนในกระจกเนี่ย เนื่องจากว่าแสงที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยไปกระทบกับกระจกใช่ปะ แล้วเนื่องจากว่ากระจกเนี่ยเป็นวัตถุทึบแสงใช่ไหม แสงไม่สามารถวิ่งผ่านได้ แสงก็เลยเกิดการสะท้อนกลับ แล้วแสงมันสะท้อนกลับแล้วมันดันมาเข้าสู่ตาเรา ตกที่เรตินาเราก็เลยเห็นภาพที่เกิดขึ้นนะคะว่าอ้าวนี่คือนี่คือเราในกระจกอ่ะอันนี้คือกระจกก็คือเป็นสมบัติการสะท้อนนะคะ กระจกเนี่ยเป็นสมบัติการสะท้อนนะจำไว้นะ เพราะว่าแสงเนี่ยไม่สามารถผ่านกระจกได้ ดังนั้นแสงจึงสะท้อนกลับเข้าสู่ตาเรา แสงใช้สมบัติการสะท้อน กระจกเอาใหม่ กระจกใช้สมบัติการสะท้อนแสง เพราะว่าทำไม เพราะว่าแสงไม่สามารถวิ่งผ่านได้ถูกต้องปะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกระจก วันนี้ครูจะสอนกระจกสองตัวด้วยกัน ก็คือกระจกนูนกับกระจกเว้า กระจกนูนตัวแรก กระจกนูนตัวแรก ครูออกข้อสอบนะอันเนี้ย อันนี้คือกระจกที่ตั้งอยู่ตรงสามแยกถูกต้องปะคะลูก ตั้งอยู่ตรงสามแยก ตั้งอยู่ตรงทางโค้ง ทีนี้ครูถามว่าไอ้กระจกตัวเนี้ย มันเป็นกระจกนูนหรือกระจกเว้า ที่เขาทำไมเขาต้องไปตั้งที่สามแยก ต้องไปตั้งตรงทางโค้ง เพราะอะไรลูก เพราะว่า เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยมองเห็น รถที่กำลังจะสวนมาได้ ได้ชัดขึ้นถูกไหม คือ คือสมมุติว่า เราอยู่ อ่ะ สมมตินี่เป็นสามแยกถูกต้องป่ะ นี่เป็นสามแยกใช่ป่ะ นี่เป็นสามแยกแล้วนี่คือรถเรา นี่คือรถเราตรงนี้ที่ครูกำลังวงอยู่ แต่หัวใจนี่คืออะไร หัวใจนี่คือ หัวใจนี่คือกระจกนูนก็คือไอ้เจ้าตัวนี้ถูกต้องป่ะ อ่ะ ทีนี้ เนื่องจากว่าบางทีรถเราเนี่ย เรามาเนี่ย เราไม่สามารถที่จะเห็นรถด้านข้างได้ เขาก็เลยมีเจ้ากระจกนี้เข้ามาตั้งไว้ เพื่อให้เราเห็นรถสองฝั่งที่กำลังจะสวนมาได้ชัดขึ้นถูกไหม ดังนั้นเจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์นูนนะคะ เป็นเลนส์นูนมีคุณสมบัติที่ทำให้เราเนี่ยเห็นภาพได้กว้างขึ้น คือเห็นภาพได้กว้างขึ้นนะคะ แต่วัตถุที่อยู่ในภาพเนี่ยจะเล็กลงนักเรียนดูในรูปนี้เห็นปะอ่ะเดี๋ยวครูซูมให้ปึ้ง อ่ะครูกำลังซูมให้อยู่ อ่ะโอเคนี่คือซูมแล้วนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าวัตถุเนี่ยมีขนาดเล็กเห็นปะรถในภาพเนี่ยมีขนาดเล็กมาก แต่ว่าเราเห็นมุมมุมรอบๆเนี่ยกว้าง มุมรอบๆเนี่ยกว้างคือภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นมุมกว้าง แต่ว่าวัตถุที่เราเห็นในภาพเนี่ยมันจะมีขนาดเล็กลงนะคะ อันนี้คือเลนส์นูนนะคะ มีคุณสมบัติ กระจายแสงนะคะ เลนส์นูนกระจายแสงนะลูก จำไว้ว่าเลนส์นูนกระจายแสง อ่ะ ต่อมา ต่อมา อันนี้เป็นกระจก กระจกเงาที่หมอฟันเนี่ยเขาใช้ส่องฟันเนาะ ทีนี้กระจกเงาเนี่ย นักเรียนลองลองนึกภาพตามครูนะ เนื่องจากว่าเวลาหมอฟันเขาต้องทำฟันเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะเอาคอเนี่ยเข้าไปแบบ ข้างในได้ถูกไหม คือเรามองไม่เห็นข้างใน เขาก็เลยต้องมีตัวช่วยก็คือกระจกให้เห็นฟันข้างในได้ชัดขึ้น นักเรียนคิดว่ากระจกที่หมอฟันเอาเข้าไปส่อง มัน มันควรจะเป็นยังไง คือกระจกเนี่ยควรที่จะทำให้หมอเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้นหรือใหญ่ขึ้นถูกต้องปะอ่ะ ดังนั้นสิ่งที่เขาใช้คือ กระจกเว้านะคะ เขาใช้กระจกเว้า เพราะว่ากระจกเว้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการรวมแสง ทำให้ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยใหญ่ขึ้น feel แบบ feel เหมือน เหมือนเคยส่องกระจกนี้ไหมอะนักเรียนดูนะ กระจกอันเนี้ย กระจกด้านเนี้ย กระจกด้านนี้เป็นขนาดปกติ แต่พอครูกลับอีกด้านนึงเห็นปะ มันจะมีขนาดใหญ่ขึ้น อ่ะ หมอฟันเขาใช้กระจกตัวนี้แหละนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ย ให้ ให้เขาเนี่ยเห็นฟันเราชัดขึ้นเนาะ ให้ภาพเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ขึ้น เขาจะได้ทำฟันได้ถนัดขึ้นนะคะ สองตัวนี้เนี่ยครูอาจจะออกข้อสอบนะคะ ครูจะถามว่าเป็นกระจกชนิดใด อ่ะ ไปแล้วนะสองข้อ ทีนี้อันนี้นักเรียนฟังครูนะ การเกิดเส้นรังสีเนี่ย การวาดลากเส้นอะไรแบบเนี้ย ครูไม่ออกข้อสอบนะคะ ครูจะออกแค่ว่า ภาพที่เกิดขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นอันเนี้ยเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน ทีนี้ครูจะสรุปง่ายๆเลยนะนักเรียนฟังครูนะ เรามาดูกระจกก่อน เรามาดูกระจกก่อน กระจกนะคะ กระจกเนี่ยเนื่องจากว่าแสงไม่สามารถที่จะวิ่งผ่านได้ถูกต้องปะ ดังนั้นเมื่อแสงไม่สามารถวิ่งผ่านได้เนี่ย แสงจึงสะท้อนกลับ แสงจึงสะท้อนกลับ อ่ะ สะท้อนกลับ ทีนี้นักเรียนฟังครูนะ ถ้าแสงสะท้อนกลับแล้วอ่ะ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้น ภาพที่มันควรจะเกิดขึ้น มันก็ควรที่จะอยู่ข้างหน้าเลนส์ถูกปะ ถูกไหม ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ควรที่จะอยู่ฝั่งนี้ถูกต้องปะคะ ถูกต้องปะ อ่ะ make sense เลยนะ ฟังครูนะ ถ้าภาพควรที่จะเกิดฝั่งนี้ ดังนั้นฝั่งนี้ก็ควรที่จะเป็นภาพจริงนะคะ อ่ะ ฝั่งที่อยู่หน้ากระจกก็ควรที่จะเป็นภาพจริง เดี๋ยวครูจะเขียนยังไงดี อ่ะ เขียนอย่างนี้ดีกว่า โอ๊ย แป๊บนึงนะลูก อ่ะ ภาพจริง ถูกปะคะ ถูกปะคะ ภาพจริง แต่ถ้าในกรณีที่ภาพเนี่ยไปตกอยู่หลังกระจก อ่ะ นักเรียนฟังครูนะ ถ้าภาพไปตกอยู่หลังกระจกเนี่ย นักเรียนนึกภาพตามครูนะ กระจกเนี่ยแสงไม่สามารถวิ่งผ่านได้ เอ้า แล้วถ้าภาพไปเกิดหลังกระจกเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ถูกต้องปะ แต่ถ้าในกรณีที่เกิดขึ้นมีไหม มี มีนะคะ ในกรณีที่เกิดขึ้น แต่ภาพนั้นที่เกิดขึ้นอยู่หลังกระจกเนี่ย มันไม่ใช่ภาพจริง มันเป็นภาพเสมือนค่ะ เอาสี อ่ะ เดี๋ยว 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 เอาเป็นสี สีนี้แล้วกัน สีชมพู ภาพเสมือน ภาพเสมือน อ่ะ อันนี้นักเรียนเก็ตนะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เลยนะ ตรงนี้สำคัญมากเพราะออกข้อสอบนะคะ ถ้าเป็นในกรณีกระจก แสงไม่สามารถวิ่งผ่านกระจกได้ แสงก็เกิดการสะท้อนกลับ ถูกต้องไหม ดังนั้นเมื่อแสงเกิดการสะท้อนกลับแล้ว ภาพที่เกิดขึ้นก็จะเกิดอยู่หน้ากระจก ถูกต้องไหมคะ ภาพก็ควรจะเกิดหน้ากระจก ถูกไหมแม่ เพราะว่าแสงมันไม่สามารถวิ่งไปด้านหลังได้อะ ดังนั้นมันต้องอยู่หน้ากระจกอยู่แล้ว ภาพที่เกิดขึ้นอะ ถ้าภาพที่อยู่หน้ากระจกเนี่ย มันก็ต้องเป็นภาพจริง อ่า แต่ถ้าภาพมันดันทะเลนไปอยู่หลังกระจก ก็เป็นภาพเสมือนแค่นั้นเอง อืม นักเรียนเก็ต เก็ตไหมลูก อ่ะ ต่อมา มาดูเลนส์ เลนส์ก็คือเนี่ย เลนส์เหมือนที่ครูใส่เนี่ย แว่นที่ครูใส่ก็คือเลนส์นะคะ ก็คือเลนส์ ทีนี้ครูถามนักเรียนว่า เลนส์เนี่ย แสงสามารถวิ่งผ่านได้ไหม อ่ะ นักเรียนดูเดี๋ยวครูถอดแว่นนะ อ่ะ นักเรียนเห็นครูปะ ถ้านักเรียนเห็นหน้าครู เห็นตาครูเนี่ย แสดงว่า แสดงว่า แสงมันวิ่งผ่านเลนส์ได้ถูกต้องไหมคะ แต่เมื่อแสงวิ่งผ่านเลนส์ปุ๊บแสงมันเกิดการหักเหของแสงนะคะดังนั้น ดังนั้น ถ้าในกรณีที่แสงวิ่งผ่านเลนส์ได้เนี่ย ภาพที่เกิดขึ้นก็ควรที่จะมาอยู่ หลังเลนส์ถูกต้องปะ ก็แม่แสงมันวิ่งผ่านเลนส์ได้อะในเมื่อแสงมันวิ่งผ่านเลนส์ได้ภาพที่เกิดขึ้นก็ต้องมาอยู่หลังเลนส์สิแม่เพราะว่าเลนส์เนี่ยมันแสงมันไม่ได้สะท้อนกลับนะถูกปะแสงมันวิ่งผ่านไปอยู่หลังเลนส์เลย ถูกต้องไหมดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นต้องอยู่หลังเลนส์ อ่า ถ้าภาพที่เกิดขึ้นควรจะอยู่หลังเลนส์ดังนั้นภาพที่เกิดหลังเลนส์เนี่ยเป็นภาพจริง แป๊บนึงนะคะอ่ะ น้องกวนครูมากอ่ะ ดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นนะคะภาพที่เกิดหลังเลนส์เนี่ยก็ควรที่จะเป็นภาพ ภาพจริง อ่ะนักเรียนอย่าจำสลับกันนะอย่าจำสลับกันนะระหว่างเลนส์กับกระจก ทีนี้นักเรียนฟังครูนะเนื่องจากว่าแสงเนี่ย มันวิ่งผ่าน เลนส์ มันวิ่งผ่านเลนส์ได้และน้องก็เกิดการหักเห แสงวิ่งผ่านเลนส์ได้ ภาพที่เกิดขึ้น เมื่อแสงวิ่งผ่านเลนส์ได้นะอันเนี้ยแสงวิ่งผ่านเลนส์ได้ภาพที่เกิดขึ้นไปตกอยู่หลังเลนส์ น้องเป็นภาพจริง ก็ควรที่จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ มันจะมีเลนส์อยู่บางเลนส์ชอบทะเลนหน่อย ภาพที่เกิดขึ้นดันมาอยู่หน้าเลนส์อย่างเงี้ยอ่ะนักเรียนดูเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือภาพนะคะที่ครูวงนี่คือภาพ ถ้าภาพมาอยู่หน้าเลนส์ อ้าว ได้ไงอ่ะเพราะปกติอันนี้คือเลนส์ใช่เปล่านี่คือเลนส์ แสงวิ่งผ่านได้ดังนั้นภาพก็ต้อง ตกมาอยู่หลังเลนส์ดิถูกปะ แต่ไอ้เจ้าเลนส์เว้าทะเลนนะคะหักเหไปหักเหมาปุ๊บแสงมาอยู่หน้าเลนส์ ดังนั้นถ้าแสงอยู่หน้าเลนส์เนี่ย มันผิดหลักแหละดังนั้นเขาจึงเป็นภาพเสมือน ภาพเสมือน อันนี้เป็นเทคนิคในการ เข้าใจแล้วก็จำนะลูกเพราะว่าบางทีเนี่ยมันเยอะครูก็เลยครูไม่ได้เทให้ทั้งหมดครูเทเท่าที่หนูน่าจะรับไหวอ่ะอันนี้คือเบสิกแหละถามว่าอันนี้จำไหมอันนี้คือตามความเข้าใจนะหนูไม่ต้องคิดอะไรเยอะหนูคิดแค่ว่า เลนส์กับกระจกมันต่างกันมันต่างกันยังไง กระจก เจ้ากระจกมาดูเจ้ากระจกอันนี้ครูทบทวนเลยนะใครที่เข้าใจแล้วผ่านเลยนะคะผ่านไปเลยนะลูกครูจะให้สำหรับคนที่เขาไม่เข้าใจจริงๆกระจกนะคะแสงไม่สามารถวิ่งผ่านกระจกได้ถูกต้องป่ะคะดังนั้นถ้าแสงไม่สามารถวิ่งผ่านกระจกได้แสงจึงเกิดการสะท้อนกลับเมื่อแสงเกิดการสะท้อนกลับ สะท้อนกลับยังไงสะท้อนกลับอยู่หน้า อยู่หน้ากระจกถูกต้องป่ะคะสะท้อนอยู่หน้ากระจกดังนั้นภาพที่เกิดขึ้นก็ต้องอยู่หน้ากระจกอยู่แล้ว ถูกปะ ภาพที่เกิดขึ้นต้องอยู่หน้ากระจกดังนั้นภาพที่อยู่หน้ากระจกก็ต้องเป็นภาพจริงแค่นั้นแหละอืม แต่ถ้าภาพดันไปเกิดอยู่หลังกระจกก็คือน้องเป็นภาพเสมือนแหละ แล้วนางจะทะลุไปได้ยังไง เพราะว่านางเป็นวัตถุทึบแสง อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นวิธีจำเทคนิคในการจำของครู เทคนิคในการจำแล้วก็เข้าใจ นักเรียนจะจำอย่างนี้ก็ได้ นักเรียนจะจำแค่กระจกก็ได้นะคะ นักเรียนจะจำแค่กระจกก็ได้ เพราะว่านักเรียนดูนะ กระจกกับเลนส์เนี่ยมันต่างกันยังไง ถ้ากระจก หน้ากระจกเนี่ย หน้ากระจกจะเป็นภาพจริง แต่หน้าเลนส์จะเป็นภาพเสมือน เห็นปะ แต่ถ้าหลังกระจกจะเป็นภาพเสมือน หลังเลนส์จะเป็นภาพจริง น้องจะสลับกันอยู่ ดังนั้นถ้านักเรียนจะจำหรือเข้าใจนักเรียนจะจำไปแค่อย่างเดียวก็ได้ นักเรียนจะจำไปแค่กระจกก็ได้ว่า หน้ากระจกเป็นภาพจริง หลังกระจกเป็นภาพเสมือน แล้วก็นักเรียนก็ค่อยสลับ อ่ะ ก็ถ้าหน้ากระจกเป็นภาพจริง หน้าเลนส์ก็ต้องเป็นภาพเสมือน ก็คือจำไว้แค่อย่างเดียว อ่ะ ถ้าจำกระจกไปก็สลับค่อยๆสลับไป เดี๋ยวก็เป็นเลนส์เองนะคะ อ่ะ อันนี้เก็ตนะ ที่ตรงนี้ผ่านแล้ว ตอนแรกครูจะสอนการวาดภาพจากรังสีอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าด้วยเดี๋ยวคลิปมันยาวแล้วก็นักเรียนจะเบื่อนะ ดังนั้นครูก็เลยขอไม่สอนตรงนี้เนาะ เอาที่แบบว่าเป็นเนื้อเนื้อก็พอที่ออกข้อสอบดีไหมนะ ใน ในส่วนตรงนี้ถ้านักเรียนอยากจะเรียนการเกิดภาพจากรังสีอะไรเงี้ย ครูคิดว่านักเรียนไปสามารถไปดูใน YouTube ก็ได้เนาะ หรือไม่ก็ค่อยตีกันนอกรอบอีกนั่นนู่นนี่ ทีนี้เรามาดู เรามาดูเลนส์นิดนึง ครูอยากให้เน้นในเรื่องของคนสายตาสั้นกับคนสายตายาว อ่า นักเรียนพอจะเข้าใจไหมว่าคนสายตาสั้นเขาต้องใส่แว่น สายตายาวก็ต้องใส่แว่น แต่เขาจะใช้เลนส์คนละชนิดกัน ซึ่งเลนส์เนี่ย มันจะมีเลนส์อยู่สองเลนส์ ได้แก่เลนส์ ได้แก่เลนส์นูนกับเลนส์เว้านะคะ ทีนี้เรามาดูนะ เรามาดูจากภาพที่เห็นเลย อะ จากภาพที่เห็น อุ้ยแม่ อุ้ยแป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึง วันนี้ iPad ครูทำงานหนักมากนะคะ ให้อภัย iPad ครูด้วยนะลูก นะตานักเรียนเห็นเกมครูหมดแล้ว ตาแล้ว อย่าดูเป็นแบบอย่างนะ เกม เกมก็มีแต่เกมเด็กๆทั้งนั้นแหละของครูนะ รอแป๊บนึง รอแป๊บนึง iPad ครูทำงานหนัก อ่ะทีนี้มาทบทวนก่อน เนื่องจากว่าคนสายตาสั้นกับคนสายตายาวเขาต้องใส่แว่นใช่ไหมคะ ก็คือใส่แว่นสองชนิดนี้แหละ นักเรียนดูนะ อันนี้คือเลนส์นูนนะคะ เลนส์นูนจากที่นักเรียนเห็นเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการรวมแสงถูกต้องปะ เห็นปะ แต่เลนส์เว้า อันนี้คือเลนส์เว้า อันนี้คือเลนส์เว้าที่ครูวงเนี่ย อ่ะ ที่ครูวง อันนี้ อันนี้คือเลนส์เว้านะคะ อันนี้คือเลนส์เว้า เลนส์เว้าเนี่ยทำหน้าที่กระจายแสง อ่า เขียน เขียน มาเขียนกัน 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 เลนส์นูน นักเรียนดู ดูเลนส์เป็นใช่ไหม ไอ้ที่นูนนูนอย่างเงี้ยคือเลนส์นูนนะคะ นูน เลนส์นูนรวมแสง เลนส์นูนรวมแสง เลนส์เว้า กระจายแสง อ่ะ ทีนี้ครูถามนักเรียนนะ คนสายตาสั้น ในกรณีของคนสายตาสั้นเนี่ย เขาจะมองไกลๆไม่ชัดถูกต้องไหมคะ เขาจะมองชัดแค่ใกล้ๆ ดังนั้นถ้าครูอยากให้เขาเนี่ยเห็นไกลๆชัดขึ้น ครูต้องทำยังไง ครูควรจะใช้เลนส์นูนหรือว่าเลนส์เว้าลูก คำตอบก็คือเลนส์เว้านะคะ เพราะว่าเลนส์เว้าเนี่ยมีคุณสมบัติในการกระจายแสงถูกปะอ่ะ เนื่องจากว่าคนสายตาสั้นเนี่ย เขามองไกลๆไม่ชัด เราก็ feel แบบเอาแว่นขยายไปให้เขาเลยอะแม่จะได้เห็นไกลๆชัดขึ้นถูกต้องปะอ่าจะได้เห็นแบบว่าไกลๆเนี่ยได้ชัดขึ้นก็คือใส่เลนส์ ใส่เลนส์อะไรนะ เลนส์เว้านะคะ สายตาสั้นเนาะ สายตา สั้น สายตาสั้นใส่เลนส์เว้า สายตายาว ก็เหลือเลนส์เดียวแล้วแหละ ก็ต้องสายตายาวก็ต้องเลนส์นูนอ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟัง สายตายาวนะคะ สายตายาวก็ต้องเป็นเลนส์นูน เนื่องด้วยว่าอะไร เนื่องด้วยว่าคนสายตายาวเนี่ย เราอาจจะเคยเห็นแบบ คุณแม่หรือว่าคุณพ่อหรือว่าคุณตาอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เวลาเขาดูดูมือถือก็ต้องแบบ เอ๊ะ แบบไกลๆแบบอะไรอย่างเงี้ย เนื่องด้วยว่าเขาเนี่ยมอง ใกล้ๆเนี่ยไม่ชัด <laughs> เขามองใกล้ๆแบบเนี้ยเขาเขามองไม่ชัดนะลูก เขามองไกลๆเนี่ยเขาเห็นชัด แต่มองไกลๆเนี่ยเขาเห็นไม่ชัด ดังนั้นแล้วก็ก็เอาเลนส์เว้าไปเลย เอาก็เอาเลนส์นูนไปเลยค่ะ เอาเลนส์นูนไปเลย ก็รวมแสงจากไกลๆอ่ะให้มาอยู่ใกล้ขึ้น อ่า รวมแสงให้มาอยู่ใกล้ขึ้น เขาก็จะได้เห็นใกล้ๆชัดขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ออกข้อสอบนะ ทีนี้ อ่า เมื่อกี้ครูจะพูดอะไรแล้ว อ่ะ ทีนี้ ทีนี้ ขอทบทวนนิดนึง ขอทบทวนนิดนึงเนาะ อ่ะ อันนี้นักเรียนจดไปนะคะ ครูขอลบนะลูก ครูขอลบนะ เพราะว่า อ่ะ ครูขอลบนิดนึง อ่ะ ที่นักเรียน ครูถามนักเรียนนะ ครูถามนักเรียนนะคะว่า จากภาพ จากภาพ ภาพนี้นะคะ ภาพนี้ที่เกิดขึ้น ภาพนี้ที่เกิดขึ้นนะ เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน อันนี้ อันนี้ อ่ะ อันนี้ อันนี้เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน แล้วหัวตั้งหรือหัวกลับ ครูจะออกข้อสอบประมาณเนี้ย ครูจะให้รูปนี้มาแล้วครูจะถามว่าเป็นภาพจริงหรือเป็นภาพเสมือนหัวตั้งหรือหัวกลับ ข้อนี้นะคะ มันเป็นกระจกใช่ไหม มันเป็นกระจกใช่ไหม ภาพ ควรจะอยู่ อยู่หน้ากระจก ถูกต้องปะ ภาพควรที่จะอยู่บริเวณหน้ากระจก ภาพจริงควรที่จะอยู่บริเวณหน้ากระจก แต่ข้อนี้ภาพมันอยู่หลังกระจก ดังนั้นข้อนี้ตอบภาพเสมือนนะคะ ภาพเสมือน หัวตั้งหรือหัวกลับคะ หัวตั้งเห็นไหมลูกมันตั้งอยู่เห็นไหม ลูกศรเนี่ยมันตั้งอยู่เห็นปะคะ อ่ะ อันนี้เป็นหัวตั้ง อ่า ไม่ยาก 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 ข้อต่อมา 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 อุ๊ย อุ๊ย ขอลบ ลบก่อน ลบก่อนนะดูเฉลย ลบก่อน ลบก่อน แป๊บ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  อ่ะ โอเค มา ข้อนี้ ข้อนี้ ถามเหมือนเดิม ภาพที่เกิดขึ้นเป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน หัวตั้งหรือหัวกลับ ซึ่งโจทย์ก็กำหนดมาให้แล้วนะคะ ว่าเป็นกระจกเนาะ อ่ะ เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนหัวตั้งหรือหัวกลับ กระจก ภาพจริงจะเกิดหน้ากระจก ถูกต้องปะ อันนี้เกิดหน้ากระจกแม่ เป็นภาพอะไรคะ ภาพจริงง่ายมาก โอ้ ง่ายขนาดนี้ ใครทำไม่ได้นะ ภาพจริง ใครทำไม่ได้นะ เดี๋ยวโดน โดนอะไรคะครู เดี๋ยวขอไปคิดก่อนนะคะ <laughs> ภาพจริงนะคะ เป็นหัว หัวอะไรคะ หัวกลับ ถูกต้องไหมลูก เนี่ย ลูกศรมันกลับ ลูกศรเนี่ยมันชี้ลงมาข้างล่าง ดังนั้นเป็นหัวกลับ ดังนั้นเป็นหัวกลับ อ่า ภาพจริงหัวกลับนะคะ ต่อมา ต่อมา อ่ะ อันนี้เลนอาจจะ อาจจะดูมั่วๆนิดนึงนะคะ เพราะครูเป็นคนวาดเองนะ เลนก็รู้ว่าครูเป็นคนวาดภาพไม่เก่งเนาะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูเลน เรามาดูเลนกัน อันนี้จะเป็นเลนนูนนะคะ เลนนูน ทีนี้ครูถามนักเรียนว่า เลนนูนนะ ครูถามว่าภาพที่เกิดขึ้น เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือน หัวตั้งหรือหัวกลับ เราก็มาดูเลย เลนเนี่ย ภาพจริงจะเกิดหลังเลน ถูกต้องไหมคะ ภาพจริงจะเกิดหลังเลน ข้อนี้เป็นไง อุ๊ย อุ๊ยแม่ ภาพมันเกิดหลังเลนป่ะ ดังนั้นนางเป็นภาพอะไร ภาพจริง แล้วลูกศรชี้ลงข้างล่างแปลว่าเป็นหัวกลับ เออ ง่ายมาก อันนี้คุยคนเดียวนะ ครูคุยคนเดียว <laughs> นักเรียนทิปหนึ่ง เหมือนมีนักเรียนทิปมาเรียนกับครู เป็นภาพจริง หัวอะไรคะ หัวกลับ อ่ะ ยากไหม ไม่ยาก ภาพจริงหัวกลับนะ อ่ะ เรามาดูข้อต่อไป อันนี้จะเป็นในกรณีของเลนวาล อุ้ย ลบก่อน ลบก่อนและ ลบก่อนและ เฮ้ยแม่ ทำไมน้องไม่ลบอ่ะ น้องเป็นไร อ่ะมาแล้ววันนี้ iPad ครูทำงานหนักมากนะลูก หนูก็ต้องทำข้อสอบของครูให้ได้นะ วันนี้ iPad ครูทำงานหนักมากเพราะว่าติวข้อสอบให้หนู ทีนี้ เลนส์เว้า ก็เหมือนเดิมเป็นเลนส์ ภาพจริงจะเกิดอยู่หน้าหรือหลังเลนนะ หลังเลน ภาพจริงจะเกิดอยู่หลังเลน แต่ว่าข้อนี้เป็นไงคะ ภาพอยู่หน้าเลน ดังนั้น ข้อนี้เป็นภาพ เสมือน เพราะว่าอยู่หน้าเลน แล้วเป็นหัวตั้งหรือหัวกลับ เป็นหัวตั้ง ดังนั้นข้อนี้จึงสรุปได้ว่าเป็นภาพ ภาพเสมือน หัว ตั้ง อ่ะ แค่นี้ประมาณนี้นะคะ ไม่ยาก ไม่ยากเนาะ แล้วก็ข้อสอบของครูเนี่ย ให้นักเรียนระวังในเรื่องของคำดีๆเนาะ เพราะว่าข้อสอบอาจจะโจทย์อาจจะดูยาวนิดนึงอะไรเงี้ย ก็อ่านให้ระวังนะ ระวังตกหล่นนะลูกนะ อ่านหมายถึงว่าระวังอ่านแล้วมันจะแบบ ตีความหมายโจทย์ผิด อ่านระวังให้ดี นะ ก็ขอให้ทุกคนทำข้อสอบได้นะคะ ข้อสอบครูเหมือนที่ครูสอนในคาบทุกอย่าง เหมือนทุกอย่างเลย ไม่มีบิดเบือนความจริง ไม่มีบอกแล้วบอกอีกก็ออกตรงนี้ออกตรงนี้ออกตรงนี้ก็คือออกจริงๆ ก็ขอให้ทุกคนทำข้อสอบไปได้นะคะ วันนี้ก็ครูไปก่อนนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว บ๊ายบายนะคะลูก